สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้พบกับป้าหยา Laappaak Channel เอ่ออันนี้สิเอิ้นว่าหยังเอิ้นว่าล้างปากดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเมนูเร่งด่วนเมนูเฉพาะกิจแม่จ้ะเป็นเมนูที่สิเฮ็ดสำหรับการห่อไปกินเป็นอาหารว่างเป็นของว่าง ซ้ำผลไม้อะจ้ะอยู่หม้องเฮ็ดงานมื้ออื่นเด้อพี่น้องอ่ะ ทับทิม ทับทิมตูนิเซียทับทิมตูนิเซีย น่าสิเอิ้นซื้อถือเด้อพี่น้องเด้อซื้อมาเนี่ยสามลูกร้อยลูกนึงเนี่ยกินไปอ่าวันวันก่อนแล้วจ้ะอันนี้ก็เลยสิมารีวิววิธีการปอกไปจ้ะเบิ่งหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ นี่ หน่วยใหญ่แฮงพี่น้องใหญ่กว่าแอปเปิลบ้านเฮาอีก นี่ใหญ่กว่าทับทิมบ้านเฮาเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อแดงๆนี่หาซื้อตามตลาดอันนี้เป็นหนามันพี่น้อง ฤดูของมันจ้ะ วิธีการปอกเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อ ด้านหลัง ตูดมันจ้ะ ปาดเป็นสี่เหลี่ยม อืมหนึ่ง สองเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออแล้วก็สาม อืม สี่ นี่แบบนี้พี่น้อง อืมแล้วก็ดึงออกเด้อนี่ อืม พอได้แบบนี้เดี๋ยวมันบ่ เบิ่งร่องมันเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ร่องขาวๆมันไหมเฮาสิกรีดเป็นร่องตามร่องของมันเลยเบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หาร่องพี่น้องเบิ่งเด้อ อืม อืม อันนี้ลูกที่หนึ่งเด้อพี่น้อง มันนี่สิแกะสองลูกเลย เอาไว้โดนบ่ได้เดี๋ยวมันเสียต้องฟ้าวกิน อ่ะเหมือนเดิมนะจ๊ะตูดมันนะจ๊ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สี่ สี่ช่องแล้วพี่น้อง นี่ เหมือนเดิมดูร่องมันนะจ๊ะร่องขาวๆเส้นใยมันนะจ๊ะกรีดตามร่องมันเลย ระวังหมีเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยงามงามพี่น้องหนานี่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินถึกๆใครมันไม่มีหลายไหมจ๊ะเคยซื้อมาลูกละยี่สิบบาทก็มี ช่วงนี้แหละ ต้นต้นฤดูมันก็สิถึกๆแน่นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ อืม อืม แกะได้พี่น้องได้อเท่านี้เด้อ แกะง่ายๆ พี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ย สองลูกใหญ่ๆได้หลายหลายพี่น้อง จักเม็ดจักจักจักหมื่นจักแสนลูกหอดหมื่นลูกบ่หอดหมื่นเม็ดบ่นี่ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้อง แดงแห้งบ่ ทับทิมมันดีต่อสุขภาพตัวพี่น้อง แกะจากสองหน่วยหกสิบบาทเบิ่งว่าได้จักเม็ด ตอนที่ปายาไปซื้ออะคืออันเนี้ยเป็นผลไม้ที่ปายาชอบรองลงมาจากลูกพลับจ้ะ ไอ้ลูกพลับเนี่ยอันดับหนึ่งเลยชอบแห้ง ลูกพลับแห้งที่เราชอบแห้งนี่มื้อหลังสิมารีวิวลูกลูกพลับแห้งให้ให้เบิ่งจ้ะแต่ก็ทับทิมทับทิมนี่ต้องเป็นทับทิมไอ้ของที่นำเข้ามาขายเด้อจ้ะของไทยเฮานี่ปายากินบ่ค่อยได้เพราะว่าเม็ดมันใหญ่แล้วก็อ่ามันเปรี้ยวจ้ะ นี่แต่อันนี้คือบ่มีเม็ดถึงบางพันธุ์สิมีเม็ดแต่ว่าเม็ดมันก็นุ่มแหมกลืนได้เลยพี่น้อง ช่วงเนี้ยแหละจนถึงช่วงประมาณ จำบ่ได้ว่าเขามีขายฮอดจักเดือนดอก บ่แน่ใจว่าต่างจังหวัดนะจ๊ะเขามีขายบ่ ซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินเพิ่นชอบชอบตัวเวลาป้ายาไปซื้อนี่มีแต่คนเฒ่าคนแก่คือจั่งป้ายานี่แหละซื้อกิน แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาแกะกินแหมเป็นเป็นเป็น เอ่อเป็นของของว่างไหมจ้ะกินเบิ่งหนัง Netflix หรือว่าสิห่อไปเฮ็ดอ่า ห่อไว้กินอยู่หม้องเฮ็ดงานจั่งซี้ก็แซ่บแซ่บ พี่น้อง แดกแหน่มื้อวะ หวาน หอม ประโยชน์เยอะ พี่น้องจ๋า แกะเพลินๆจ้ะ บ่ได้แกะบ่ได้แกะยากหยัง ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเด้อพี่น้องเด้อบ่แพง พี่น้อง งามบ่ งามเนาะทับทิมเข้าไหมนี่ นี่ พี่น้อง โอ้ย ดูสีสิจ๊ะ งามแฮง นี่ พี่น้อง ซิมให้เบิ่งเด้อ นี่ อืม สดชื่น อืม สดชื่นแฮง อืม เห็นบ่ อืม ชัดบ่บ่ฮู้ พี่น้อง สดสดสดชื่นแฮง แช่เย็นๆไหม คำสุดท้ายเด้อที่เหลือจะไปห่อมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ผลไม้ที่ชอบผลผลไม้ที่รักที่สุดเลยเนี่ย อันดับหนึ่งลูกพลับ อันดับสองทับทิมได้พี่น้องเลยอันดับสามกับองุ่นลำไยอะไรยังกับสตรอเบอรี่ยังก็ว่าไป แต่อันดับสองนี่คือไห่ทับทิมเลย ไปกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอาไปห่อมืออื่น พอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้าจะพาไปกินหยังกะมาคอยติดตามกันจ้ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ